มีอีกหนึ่งจังหวัดคุณพาไปเที่ยวกันดีกว่าวันนี้ไปเที่ยวกันแบบเต็มๆเลยนะ
เผื่อเราขับรถผ่านเนี่ยจังหวัดนี้คนขับรถผ่านกันเยอะนะ
ใช่นะฮะแต่ว่าผ่านแล้วเนี่ยนะครับอย่าผ่านเฉยๆถ้ามีจุดไหนที่น่าสนใจให้ไปเที่ยวชมกันเนี่ยนะครับก็ควรอย่างยิ่งเลยอย่างที่จังหวัดนครสวรรค์มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแต่ถ้าล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดที่เป็นสัญลักษณ์ของต้นน้ำเจ้าพระยาที่เป็นตึกสีน้ำตาลสวยงามมากเลยนะ
อืม นี่แหละฮะ
มองแล้วแบบใช่นี่แหละนะฮะเป็นจุด้เช็คอินแล้วก็ชมวิวของหลายๆคนเลยนะครับ
โอ ครับ
เราเรียกว่าพาสารอันเนี้ยนะฮะจุดนี้เรียกว่าพาสารซึ่งทิพยประกันภัยเขาพาไปเที่ยวมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณวิชุดาซึ่งเป็นผู้บริหารของทิพยประกันภัยกันนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีเสียงสัมภาษณ์อันนี้เป็นบรรยากาศที่ทางทิพยประกันภัยเขาพาไปเที่ยวชมเลย
อืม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  โอ้ อ๋อ ครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับอย่างที่ผมบอกเป็นสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาจุดเช็คอินชมวิวสุดชิลแห่งใหม่ของเมืองปากน้ำโพ
คือเราไปถ่ายภาพได้เลยบรรยากาศสวยงาม
ใช่นะครับตอนนี้
นะครับ มีเสียงพร้อมแล้วนะครับฟังเสียงกันหน่อยครับ
เชิญครับ
ดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านการท่องเที่ยววันนี้เราประเดิมด้วยความหมายดีๆก็คือจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำปิงมาจากจังหวัดเชียงใหม่ แม่น้ำวังมาจากเชียงรายแม่น้ำยมมาจากพะเยา และแม่น้ำน่านมาจากจังหวัดน่าน แม่น้ำทั้งสี่สายมารวมกันเป็นที่อัศจรรย์อยู่ที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์และที่ตำแหน่งที่ยืนอยู่นี้นะคะเป็นตำแหน่งต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาสายเลือดหลักของประเทศไทยมายาวนาน สิ่งอัศจรรย์แห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ที่สร้างขึ้นมาใหม่สวยงามมากเพื่อให้ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ ใช้งบประมาณมากมายเพื่อทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของประเทศ บรรยายถึงความเป็นมาของแม่น้ำเจ้าพระยา อยากให้ทุกท่าน ติดตามรับชม รับฟังเรื่องราวของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ในรายการทิพยประกันภัยชวนเที่ยวจำง่ายๆนะคะทิพชวนเที่ยวค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
โชวนเที่ยวนครสวรรค์ที่แบบน่ารักมาก มีสวนสาธารณะที่ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็คณะผู้บริหารเมื่อสักครู่นี้ด้วย
ครับ อืม
ทิปชวนเที่ยว แสดงว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะพาไปเที่ยวอีกหลายที่เลย
ใช่ฮะ
นะครับอ่ะแต่ว่าไปเที่ยวกันแบบนี้อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าเราก็ต้องขับขี่ปลอดภัยกันนิดนึง ยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ใครที่เดินทางไปไม่ว่าจะกลับบ้านหรือว่ากลับไปนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยโดยทิพยประกันภัย เรามีการร่วมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์
อืม
มีพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2564 ของจังหวัดสมุทรปราการไปนะครับมีหลายหน่วยงานเลยร่วมบริการในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของจังหวัดสมุทรปราการเอง
อื ม
ทิพยประกันภัยคปภ.และตำรวจนะครับนอกจากนี้แล้วทิพยประกันภัยยังมีบริการอีกหลายจุด
อา ครับ
อย่างวันนี้คือได้ยินมาว่ามีไปให้บริการที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย
ครับ
ก็จะเป็นจังหวัดใหญ่นะที่หลายๆคนเดินทางกลับไปกันด้วยนะฮะ
โอ้ เปิดศูนย์นี่ท่านผู้ว่าสมุทรปราการท่านก็ไปร่วมเปิดศูนย์ด้วยนะครับก็เรียกว่าเดินทางเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังเคารพกฎจราจรกันนะฮะส่วนรวมก็จะปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับแล้วก็มีทิพยประกันภัยคอยให้บริการแบบนี้ด้วยมั่นใจได้